สวัสดีครับ อ่า วันนี้เราจะมาเล่น Dota ทู กันนะฮะ เป็น map ใหม่ที่มีชื่อว่า Greeviling ตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่สามคนก็คือคุณโน้ตกันเบส แล้วก็คุณแบงค์วีด้า แล้วก็ผมนายใบปอนะฮะ ไหนคุณโน้ตลองเล่าให้ฟังนี่ map นี้มันเป็นยังไง
มันคือแข่งแข่งกันแย่ง last hit creep ป่าแค่นั้น
แค่นั้นเลยครับ อ่า ในแบบนี้ครับเราจะใช้ตัว Greeviling ของเราก็ของแต่ละคนก็จะมี skill แตกต่างกันไป ของผมตัวนี้เป็นตัวไฟนะฮะ ก็มี Decrepify Rot แล้วก็ Laguna Blade ไหนของคุณโน้ตมี skill อะไรบ้าง
ก็มี Magic Missile มี Fireball แล้วก็ heal ของไอโอมิไนท์
อ๋อคุณแบงค์คุณแบงค์มี skill อะไรบ้าง
มีกีวิวเวฟกีวิวล็อตแล้วก็ กีวิวมิเคชั่นอ่ะ
เอาละครับคร่าวๆก็ขนาดก็ประมาณนี้ฮะอาจจะงงๆเดี๋ยวไปดูกันว่าในเกมเป็นไงบ้าง เดี๋ยวขอไฟล์แมทก่อนเริ่มเลย
<coughs>
มาอันดับแรกก็ต้องเลือกตัวก่อน ถึงเราจะมี Greeviling อยู่แล้วเราก็ต้องเลือกตัวเหมือนเดิม ผมจะเลือกเป็นลีน่าแล้วกัน ไหนคุณโน้ตเอาตัวอะไร
คิดยาก
คิดยากทำไมนิโคไลท์ไง
ได้ได้ได้ในเมื่อได้ไปปอฝักสั่งแล้วก็
นิโคไลท์นี่แม่งโกงมากเขาเวลาฮิต
ลองไรเดอร์แล้วกัน
ตอนนี้คุณโน้ตเลือกเอ่อนิโคไลท์คุณแบงค์เลือกแบทไรเดอร์โอ้แล้วก็มีทีมเรามีเดดโปรเฟตด้วยตอนนี้ก็โกงเหมือนกัน
เฮ้
แต่ทีมมันมีอะไรเนี่ยแมกนัสซาดาอินาเพนสไนเอามาลาฮิตชัวร์แหมนี่มันอินห้าตัวเลยว่ะทีมเรา
ไม่
ดูว่าจะ work หรือเปล่า
Heatwave.
อันดับแรกครับต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับมันจะได้ของนะเสร็จแล้วก็ไปลุยกันเลย
Yes.
โลชานเปล่า
<laughs> ตัวชาญอีกแล้วแหละ
I can work the blazes. Yes.
ไอ map กรีวิวนี่แม่งมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือ <laughs> กรีวิวแม่งหน้าตาเหมือนกันนะดูไม่ไม่ออกว่าเป็นใครเป็นใคร
เฮ้ย
เฮี้ยขึ้นมาแล้ว
Like a wildfire.
ดักดักดักเอ้ย
Oh yeah.
ไอ้เหี้ยคือลงน้ำแข็งแล้ว ความลื่นบังเกิด
Quick.
เชี่ยต้องเปลี่ยนตัวแล้วอะ
นี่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 
ชีด ตัวกูไปไหนวะ น้ำแข็ง ชีดมั่ง
อืม
อื้อหือไอตัวโง่แบ็คโฮมาอีกแล้วเหรอ
Burn a path.
แม่งถ่ายไปแล้วแม่งลื่นกลับอะ
It's fire time.
เออน้ำแข็งนี้มันจะลื่นนะฮะลองมา
I'm going.
ใครที่ลองเล่นแล้วจะรู้
I'm under attack.
โอ้แม่งลื่นจริงๆ
เดี๋ยวไปไรเดอร์ไปโซโล่นะ
โอ้ no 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 อย่าเพิ่งเอาไว้ชี้ตาย
Looks like a scorcher.
มาแล้ว เนี่ยจะเห็นจุดแดงๆในแมปเนี่ยฮะอันนี้มันคือ ให้เราต้องไปฆ่า ฆ่าได้สิบเอ็ด
เฮียโดนลุมตายก่อนละ
ตัว สิบเอ็ดตัวก่อนก็ชนะ
To battle.
มีแค่นี้ฮะแมปนี้
Burn a path.
อือ
Bring in the heat. Oh, that's hot.
เชี่ยกูโคตรเบื่อตัวปั่นนี่เลย โดนกูฉีดแน่ไอหัวโล้นไปไหนเอ้ยอย่าเพิ่งไปขอฉีดก่อน ไม่ บอกวะ
Yes.
สแต็กได้เหรอสแต็กมังกร
<laughs> ได้ก็บ้า
Heat wave.
เสร็จ ตายก่อนเออ
Oh, yeah.
เขาเรียกว่าซ่า
Getting warmer.
ซาต้องโดน ซาต้องโดนคิว อือหือตอนนี้รู้สึกจะไม่สนใจที่จะไปคิว
I'm going.
คิววิ่งไงไม่คิวกันเองอย่างเดียว
Like a wildfire.
เออเจ๋ง
ว้าวรู้สึก
ลุงไหมรอบนี้ลุงไหม
มี
ใช้ได้ใช้ได้แบบเนียนไปแบบคนอื่นมันไม่รู้อะ
มา เราถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องค่ายนี้ ทีด
All fired up.
เยี่ยม ไป ตอนนี้เรานำสองศูนย์แล้ว
อ๋อเท่เท่
ขึ้นไปข้างบนกันเถิด คุณโน้ตคุณได้อันติแล้วใช่ไหมผมรู้
Yes sir.
เตรียมทำภารกิจลับ
Time to
รับเฉพาะคนรู้ใจ ไอ้เหี้ย
ไม่โดนแม่งยำตีน
แต่ก่อนอื่นกูต้องผ่านน้ำแข็งนี่ไปให้ได้กัน ใครตายยังวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูฉีดนะ
กูตาย
เดี๋ยวกูฉีดมึงใช้ตีเลย ใช้เลย
Oh yeah.
เร็ว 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 ไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงใช้ช้าไปอ่ะ
ไม่ได้
อันโว้ย
เออ กูบอกมึงใช้เลย กูสารติ
โดนสลาดาสตันไม่เป็นไรมีชิ้นคราวนี้ปล่อยพี่แบงค์เนียนไปก่อน
ไหนพี่แบงค์
Firebrand returns.
เนียนไกลๆเลยเดี๋ยวจะเรียกร้องความสนใจให้มันไปแคมป์อื่น
Time to hot foot.
มึงต้อง โดนกูโยนนี่ใส่ นี่
On it.
แชมป์นี้เราต้องแย่งชิงมาให้ได้นะ
จัดให้
I'm going.
เชื่อแต่ไม่มีอันติแล้ววะ โอ้ โอ้
Heat wave.
ผจญภัยกับไอ้เหี้ยน้ำแข็งนี่อีกแล้ว น่าจะเดินตรงกลางแปลกแปลก อืม คิว คิว
Light 'em up.
คิว เปลี่ยนก่อน เปลี่ยนมาฉีด
โหแม่งแรงเหี้ยๆเลยว่ะ
ฉีด ไม่ตายเหรอวะ ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ได้ปะ
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้สองตัวได้สองตัว
โอ้ยเจ๋งว่ะ
อืม อืม ตายไหม
ตายไม่ตายก็เฮียแล้ว
ไปไปตรงนู้นกันต่อ
แบงค์โหดมาก solo queue
เออ ในคนร้ายโดน อย่าไปสนใจ
อันนัว
มัน
ชิล
เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเวลา
เฮ้ยมีมีแล้วมีมีติแล้วมีติแล้วมา
เอ็นตีแล้วเหรอ ใช้เลย
เอ้ยทำไมตายซะก่อน
อยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยมันนี่มันมาดัก เฮ้ยนั่นไงนี่ไง ใช้เลย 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 ใช้เลย
ตาย
ไอ้เหี้ยตัวกูอยู่ไหนวะเนี่ย ตัวกูแม่งติดน้ำแข็งอะโคตรเบื่อเลย
เฮ้ย
ได้
โอ้หืมสุดยอด
เหี้ยเผา
แบงค์ได้เหรอ
เออมันไฟมันเผาได้เฮีย
เชด
โคตรเจ๋ง
โหดจุง
แหม
To battle.
เฮีย
รอบนี้เราลุงแน่นอนห้าหนึ่งแล้ว
แผน เออแผนนี้ work ดีว่ะใช้ได้
โอ้ยเชี่ยแล้วกูขึ้นมานี่ทำไมวะเนี่ยงง
คือถ้าไม่มีตัวมาเสือกแม่งสบายทำอะไรได้
คือคือแต่
No
ก็แค่ต้องต้องรีบรับความสนใจให้มันไปแคมป์อื่นจบ
เออเราแบบไปลากแคมป์ห่าง
คือมันกับได้สองแคมป์ฟรีๆอ่ะแล้วแบบภายในเวลาเดียวกัน
ๆได้ เออ
ตอนนี้แคมป์ก็หมดไปแล้ว
เออ
เยสมึงได้นี่เหรอ คอนหมื่น
เฮ้ยได้ได้กูได้กูก็ได้
Thanks for the warm reception.
กูได้เป็นการ์ด อุ้ยชีวิตมาก
มาแล้วอ้าวแบงค์
โอ้โห
แบงค์แบงค์ไปแคมป์ซ้ายดีกว่า
เออ
I go like the blazes.
เอ่อในส่วนของ item drop ฮะเกมนี้เอ้ย <laughs> map นี้มันจะเป็น random นะครับ เวลาฆ่าพวก Greevil ตามแคมป์ต่างๆได้มันก็จะ
I go like the blazes.
drop ของขวัญให้ มันให้ทีละสองคนปะ ใช่ปะ
ฮะอะไรเหรอ
ของขวัญน่ะมันให้ทีละสองคนปะ
ของฝั่งไหน
ของขวัญแบบเวลาฆ่านี้ได้
มันไม่มัน ใช่ให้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 ฝั่งละคน
ฝั่งละคนฮะ อือ
Heat wave.
แม่งเอ้ยยังไงดีต้องคิวคนแล้วอ่ะ
Queen of Pain แม่งมาเสือก
อ้าวเหรอมันมันมันรู้ดี
เออ
เดี๋ยวกูฉีดทนายทีเดียวนะด้วง
Slow burn.
ป๊าบ ไอ้ฟัดรีเวิร์สโพลาริตี้ตายหา
มัน stack ได้เต็มที่กี่ครั้งวะ ครั้ง
ตอนนี้ก็ยังห้าหนึ่งอยู่ น่าจะชนะ
เรียบร้อยหกหนึ่ง
หกหนึ่งแล้ว
Quick!
เจ็ดหนึ่ง
เจล่าไวจริง
เออ ดูค่าได้
แน่แม่งโซโล่เลยเหรอ
Blazing.
เออ
เชดแบทไรเดอร์แม่งแรง
เออแม่งเจ๋งดี
สแต็กสแต็กแล้วก็เผาเผาเผาเลยเหรอ
แล้ว
แอแอ
เออแล้วพอใครจะมาแย่งก็กดลากตอนจะตอนจะตายแค่นี้
แอ
มาเรามาคิวคลิปนี้กัน
Like a wildfire.
เฮ้ยกูได้คาถาฟ้าว่ะแรม
ฮะฮะ
คาถาฟ้า
I'm not
แหมดวงดีจริงๆ
Attack!
เฮ้ยไอ้ท่าดูดนี้ก็แรงเหมือนกันนะ
Yes. No!
อ่าแล้ว
ไอ้ห่าน
Going.
ลงมาตาย
ลงมามึงไม่มีรอดนะ
Hot enough for you?
ฉีดไม่งเลยสัตว์
Come on, Bat Rider. Set the world on fire.
อ่ะตอนนี้เราแคมป์
เอาล่ะ ตอนนี้ทำภารกิจ
แคมป์ยังไม่มี
ทำภารกิจเสริมด้วยอ่ะ
ภารกิจเสริมคืออะไร
Warm.
การไปไล่คิว
อ่า
การไปไล่คิวชาวบ้าน มานี่เริ่มด้วยตัวนี้ฉีดมั่งโอ้โหตายเลยเหรอวะ
โคตรแรงโคตรแรงอ๋อไอ้นั่นไอ้นั่นไงมันมันมันใช้ท่า
แอมพลิ
ไอ้
ใช้ใช้
ฟายเหรอ
ไอ้
ท่าใช้ท่าวิ่งวะ
ฮะ
มันใช้ท่าวิ่งเหรอ
ไม่ใช่ฟักฟักหน้ามันใช้ท่าสโลอ่ะไอ้ที่มันเขียวๆอ่ะ
อ๋อมันกูก็ใช้เหมือนกันมันเลยสองเท่าฮะ
เหรอ
เออกูก็ใช้คลิปซีไฟเหมือนกันตะกี้
โอ้โหว่าทำไมแรง
เย็ดไม่น่าแรง
Oh yeah.
คราวนี้ก็ปล่อยให้แบงค์ไปข้างล่างคนเดียว
Yes.
อ่ะใครมาฉีดทิ้งหมด
Quick.
เฮียเริ่มต้นที่สไนป์ อืมไม่ไม่กล้ามาวะ ฉันจะฉีดใส่ตัวนี้เลยดีไหมเนี่ย
ได้แล้วไม่ต้อง
อ๋อโอเค นี่นะฮะความดีของเนโคไลท์มันอยู่ตรงนี้นะ
Yes.
เลือดแม่งเหลือตั้งเยอะกดอันตีดีได้ชัวร์
Burn a path.
ไปขวาไปขวา
ไปขวาไปขวาเลยไปขวาเลยซ้ายปล่อยแบงค์
ๆแบงค์โซโล่อะ
Battle.
solo queue
เออ
โอ้เก้า stack
สิบจะแตกแล้ว โกงเฮี้ยๆแล้วอะ
<laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋ง มา
Temperature rise.
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยน้ำแข็งให้กูไปนะ
อากอากอาก
อ้าวอ้าวมีคนรู้ดีพยายามจะเอา
ฉีดมั่งโอ้
รัก
จริง
<laughs> มึงเห็นไหมดาเมจ
ชนะ
แล้ว
เย
แล้วแบบชิว
่ เราก็ชนะกันไปอย่างง่ายดายฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากไปลองเล่นดูก็อาจจะใช้ตัวแบบที่เราเล่นนี้ก็ได้ฮะ แนะนำในโคไลท์เป็นอย่างยิ่ง <laughs> มีคุณโน้ตแนะนำอะไรอีกไหม
ๆแบลเดอร์โหดกว่า
ไม่ได้ได้หดขวา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Death at my hands is an honor.